วันนี้เราจะมาทำบัวลอยนะคะ
อันนี้เรากำลังปั้นแป้งนะคะ เป็นแป้งที่เรา เอ่อนวดผสมกับน้ำนะคะ แล้วก็ เราก็จะมาปั้นปั้นเป็นรูปประมาณนี้นะคะ พอเราปั้นเสร็จแล้วเราก็จะเอามา ใส่ในหม้อนะคะ เราตั้งน้ำเดือดๆไว้รอแล้วนะคะ ถ้ามันสุกมันก็จะลอยขึ้นมาข้างบนนะคะ อันนี้เป็นต้มน้ำเปล่านะคะ เป็นบัวลอยที่เราเอาไปลวกในน้ำร้อนนะคะ แล้ว มันลอยขึ้นมาแล้วเราก็ตักออกมาพักไว้นะคะ อันนี้เราก็ต้มน้ำ จะต้มอะไรนะ ต้มบัวลอยแล้วนะคะ จะต้มแป้งแล้ว ก็ใส่น้ำแล้วก็ใส่น้ำตาล น้ำตาลทรายนะ แล้วก็ใส่ กะทิ
ใบเตย
เอาใส่ใบเตยด้วยค่ะ จะได้หอมๆ แต่ใบเตยเอาออกไปแล้วค่ะ นี่เราก็จะใส่แป้งลงไปค่ะ เอาแม่มึงตาย ใส่แป้งลงไปค่ะนี่ เดี๋ยวรอให้มันเดือดใช่ไหม โอเค เดี๋ยวรอให้มันเดือด อันนี้สูตรคุณเพื่อนนะคะ สูตรคุณคาซินะคะ
กินได้หมดค่ะ
คุณคาซิเป็นคนทำนะคะ
เหมือนลูกชิ้นอะเห็นไหม
เออลูกชิ้นเลย
ลูกชิ้นปลานะ
อันนี้กำลังเดือดแล้วนะคะนี่ สักพักนึงก็น่าจะสุกแล้วนะคะนี่ เดี๋ยวจะมาเดี๋ยวจะมาชิมให้ดูนะคะนี่ ทำตามได้นะคะเนี่ยง่ายๆค่ะ <laughs>